สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและผู้ชมที่เป็นนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูต้นนะครับ สอนวิชาการงานอาชีพป .4 นะครับ เราเคยเห็นหน้าคุณครูแล้ว เคยรู้จักครูแล้ว เมื่อเปิดภาคเรียนที่ผ่านมา เราทำความรู้จักกันแล้วใช่ไหมครับ สู้ๆครับ
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูต้นนะครับ และในวันนี้คุณครูจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ เรื่องงานบ้าน ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องต่อไปนะครับ ครูขออธิบายก่อนว่าในหน่วยงานบ้านเนี้ย เราจะเรียนทั้งหมด 4 เรื่อง เรื่องแรกที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วก็คือ เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัว ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วเมื่อเปิดภาคเรียน ต่อไปเรื่องที่ 2 การจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ เรื่องที่ 3 มารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ต่อไปส่วนเรื่องที่ 4 การใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่านั่นเอง และในวันนี้ครูจะมาสอน นักเรียน เรื่องที่ 2 เรื่องที่ 2 ก็คือ เรื่องอะไร เรื่องการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ ของนักเรียนเอง ให้นักเรียนดูสไลด์ตามครูดูคลิปตามครูไปเลยนะครับ สิ่งของเครื่องใช้ เช่น เสื้อผ้า โต๊ะเขียนหนังสือ และกระเป๋านักเรียนที่ใช้เป็นประจำ ควรจัดเก็บให้มันเป็นหมวดหมู่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสะดวกต่อการหยิบใช้งาน ของนักเรียนเอง นักเรียนควรทำอย่างเป็นกระบวนการ มันจะมีกระบวนการอยู่นักเรียนให้นักเรียนปฏิบัติตามกระบวนการ เพื่อให้อะไรครับ เพื่อให้การจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ของนักเรียนเนี่ย มันถูกต้อง มันถูกต้องและ มันสามารถอะไรครับ มันสามารถ มีคุณภาพและประหยัดเวลาได้อีกเวลาเราจะใช้งาน ทีนี้ การจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้เนี่ยมันจะมีกระบวนการทั้งหมดอยู่ 3 กระบวนการครับนักเรียน กระบวนการที่ 1 ก็คือการวางแผนการทำงาน 2 การปฏิบัติ งานตามแผน 3 การประเมินผล การทำงาน การวางแผนการทำงานเนี่ยเป็นการกำหนดเป้าหมายในการทำงาน และกำหนดขั้นตอนการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย ทุกครั้งเมื่อนักเรียนจะลงมือปฏิบัติธรรม ต่อไป 2 การปฏิบัติงานตามแผนเป็นการทำงานตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย 3 การประเมินผลการทำงาน เป็นการตรวจดูผลงานว่า งานของนักเรียนเนี่ยสำเร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ หรือถ้ามีข้อบกพร่อง ก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ตามกระบวนการการทำงาน การจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้เอาง่ายๆเลยก็คือตู้เสื้อผ้าของนักเรียนเนี่ย ตู้เสื้อผ้าของนักเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะแบ่งสัดส่วนการจัดเก็บเสื้อผ้า ส่วนใหญ่เนี่ยจะแบ่งการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายเนี่ยไว้แล้ว ถ้าจัดตู้เสื้อผ้าให้เป็นหมวดหมู่ก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยและหยิบใช้สะดวกยิ่งขึ้นใช่ไหมครับนักเรียน ทีนี้การจัดการกับตู้เสื้อผ้าเนี่ยเรามีการวางแผนการทำงาน 2. ปฏิบัติการตามแผน 3. ประเมินผลงานการทำงาน ต่อไปการจัดการกับตู้เสื้อผ้าเนี่ยเรามาดูการวางแผนการทำงาน การวางแผนการทำงานเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่กี่ข้อครับนักเรียนนักเรียนดูสไลด์ตามครูจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ข้อ 2 ข้อนี้จะประกอบไปด้วยการกำหนดเป้าหมายในการจัดการตู้เสื้อผ้า ต่อไปกำหนดวิธีการจัดการกับตู้เสื้อผ้า ทีนี้กำหนดเป้าหมายในการจัดการกับตู้เสื้อผ้าเพื่อให้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อย 2 เพื่อให้หยิบเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้สะดวก ต่อไปกำหนดวิธีการจัดการกับตู้เสื้อผ้าแยกประเภทเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย 2. รีดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยและใส่ไม้แขวนที่เตรียมไว้สำหรับเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดก็ควรพับเก็บให้เรียบร้อย 3. จัดเก็บเสื้อผ้าที่พับและรีดแล้วแขวนไว้ให้เป็นหมวดหมู่ 4. เสื้อผ้าที่ไม่ค่อยได้สวมใส่เนี่ยควรเก็บไว้ด้านในของตู้เสื้อผ้าของนักเรียน ต่อไปการปฏิบัติงานตามแผน ก็คือเราก็ควรจัดเก็บเสื้อผ้าตามแผนที่เราวางไว้ 3. ประเมินผลการทำงาน ควรตรวจดูตู้เสื้อผ้าที่จัดเก็บแล้วว่าเป็นระเบียบหรือไม่ เรียบร้อยหรือไม่ สะดวกต่อการหยิบใช้หรือไม่ ถ้ามีข้อบกพร่องอะไรควรปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับนักเรียน ต่อไป เรามาดู เรื่องที่2ก็คือการจัดโต๊ะเขียนหนังสือของนักเรียนเนี่ยเราควรอะไรครับเราควร จัดวาง พื้นที่เพียงพอต่อการใช้งานและเป็นระเบียบเรียบร้อยสามารถหยิบใช้งานได้สะดวกการจัดโต๊ะเขียนหนังสือเนี่ยมันจะมีกระบวนการดังนี้นักเรียน ดูสไลด์ตามครูเลยนะครับ การจัดโต๊ะเขียนหนังสือ ก็จะมีกระบวนการ3กระบวนการก็คือการวางแผนการทำงาน 2 ปฏิบัติงานตามแผน 3 ประเมินผลการทำงาน การจัดโต๊ะเขียนหนังสือเนี่ยมันจะมีการวางแผนการทำงานให้นักเรียนดูตาม สไลด์ของครูได้เลยนะครับกำหนดเป้าหมายในการจัดโต๊ะเขียนหนังสือกำหนดเป้าหมายอย่างไร 1 เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อย 2 เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือเนี่ยมีพื้นที่เพียงพอสำหรับการใช้งาน 3 เพื่อให้สะดวกต่อการหยิบใช้งานและเก็บสิ่งของบนโต๊ะเขียนหนังสือ 4 เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาด 2 กำหนดวิธีการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ คือ 1 เราควรจะแยกประเภทสิ่งของที่นักเรียนจะต้องจัดเก็บ 2 วางหนังสือเรียงลำดับจากสูงไปต่ำและหันสันหนังสือออกมาด้านนอก 3 วางสมุดซ้อนกัน 4 ดินสอปากกาหรือไม้บรรทัดหรือยางลบหรือเครื่องเขียนของนักเรียนเนี่ยควรจะ มีภาชนะใส่ ไว้ให้เรียบร้อย ต่อไปการปฏิบัติงานตามแผนก็คือจัดโต๊ะเขียนหนังสือตามแผนที่นักเรียนวางไว้ 3 ประเมินผลการดำเนินงาน ก็คือประเมินอย่างไรนักเรียนตรวจดูโต๊ะเขียนหนังสือที่จัดเก็บแล้วว่าเป็นระเบียบหรือไม่มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการใช้งานหรือไม่ นั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไป อันที่3ก็คือการจัดกระเป๋าของนักเรียนเนี่ย คือกระเป๋าของนักเรียนเนี่ยการจัดกระเป๋า ของนักเรียนการจัดสมุดหรือ หนังสือตามตารางเรียนและแยกประเภทอย่างเป็นระเบียบจะทำให้กระเป๋านักเรียนเนี่ยไม่หนักจนเกินไปสามารถ อะไรครับสามารถหยิบใช้อุปกรณ์การเรียนได้ อะไรครับได้ง่าย และไม่สูญหายได้ด้วย ทีนี้ เรียนดูสไลด์ตามครูนะครับการจัดการกับกระเป๋านักเรียนมันก็ต้องมีกระบวนการการทำงานก็มีอยู่3กระบวนการ คล้ายๆกันนักเรียนก็คือ 1 การวางแผนการทำงาน 2 ปฏิบัติงานตามแผน 3 ประเมินผลงาน ที่เราวางไว้นั่นเอง ต่อไปการจัดกระเป๋านักเรียนมันจะมีการวางแผนการทำงานดังนี้ ก็คือ 1. กำหนดเป้าหมายในการจัดกระเป๋านักเรียน 2. เพื่อให้กระเป๋านักเรียนเนี่ยไม่หนักจนเกินไป เพื่อให้สมุดหนังสือและอุปกรณ์การเรียนเนี่ยครบตามตารางเรียนในแต่ละวัน 3. เพื่อให้หยิบใช้และเก็บได้ง่าย 4. เพื่อป้องกันการสูญหาย ต่อไป 1.2 กำหนดวิธีการจัดการกระเป๋านักเรียน 1. กำหนดอย่างไรครับ ดูตารางเรียนเป็นประจำ 2. เตรียมหนังสือสมุด ปากกายางลบ ให้เรียบร้อย 3. จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้ครบพร้อมใช้งาน 4. จัดเก็บหนังสือสมุดอุปกรณ์การเรียนลงในกระเป๋าและแยกประเภทให้มันเป็นหมวดหมู่ ต่อไป 2 ปฏิบัติงานตามแผน ปฏิบัติงานตามแผนที่นักเรียนวางไว้เราจะปฏิบัติงานตามแผนอย่างไร ก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับว่า จะ มีการจัดการกับกระเป๋าของนักเรียนอย่างไร 3. ประเมินผลการทำงาน ลองดูซิว่าตรวจดูกระเป๋าของนักเรียนที่จัดเก็บแล้วว่ามีสมุดหนังสืออุปกรณ์ครบตามเรียนหรือไม่ ใช้งานและเก็บได้ง่ายหรือไม่ ถ้ามีข้อบกพร่องให้ควรปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ นักเรียน ทีนี้ ทั้ง 3 เรื่องนี้ ที่ครูได้อธิบายไปเนี่ยเดี๋ยวครูจะแทรก เนื้อหาลงไปให้นักเรียนได้อ่านอีกครั้งนะครับ หวังว่านักเรียนควรศึกษาแล้วก็ คลิปต่อไปครูจะ เป็นคลิปแบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้ทำใน เกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องก็คือเรื่องอะไรครับนักเรียน เรื่องการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นั่นเองเดี๋ยวครูจะแทรกแบบฝึกหัดไว้ในท้ายคลิปนะครับ อาจจะมีเป็นคลิปที่ 2 แล้วก็ให้นักเรียนทำ ลงในไหนครับ ที่ครูแจกไปก็คือในเอกสารเสริมและแบบฝึกหัดที่มันเป็นเล่มสีขาวนั่นเอง แต่นักเรียนทำตาม ตัวอย่างที่ครูให้ไปเลยนะครับ